สวัสดีครับสวัสดีท่านครับวันนี้ก็ วิ่งดินนะครับก็อยู่ ทีมงานเสียเจครับอยู่กับทีมงานเสียเจนะฮะบ้านกเบรซิ่งนะ เบรซิตี้เนี่ย เนี่ย จบกินแล้วครับ ทางนู้นวิ่งไม่ได้ครับจมนู่นครับนู่นนู่น เดี๋ยวเคยดูในคลิปนะครับจม จมกันทุกคันแล้วมีอยู่สามคัน ครับนี่ครับ ก็ งานถมสระนี่ดินก็ประมาณเกือบสี่ห้าร้อย เที่ยวนะครับแต่ว่าหาดินไม่รู้จะหาดินได้ครบหรือเปล่า ครับก็ หน้าฝนครับในหาที่หาดินยากครับเขตบ้านผมตอนนี้ ฝนตกครับแต่ว่า เมื่อเช้าก็อีกที่หนึ่งที่ น้องใหญ่ก็วิ่งดินได้ครับแต่ว่า เทดินแห้งฝนไม่ตก เท่าบ้านทางนี้ครับ ทางนั้นแห้งเลย ฝุ่นตลบอบอวน ไม่ได้สบายๆ รันเครื่องครับ เนี่ย นี่เดก้าคันนี้ก็ออกเมื่อ มีนาปีที่แล้วน่าจะครบปีแล้วครับ อันนี้ก็หลายปีครับของผมนี่ตุลาครับ ตุลา ตุลานะครับ ก็จอดพัก นะครับจอดพักจอดพัก เราดู ทะเก ป้ายยกออกครับ หลอดไฟหาหรือป้ายยกออก เมื่อกี้มุดที่เทมุดใต้ ที่จอดรถ นะครับแล้วทีนี้ต้องเอาออกเสียเกมก็เอาลู่ลมออกข้างบน หมวกข้างบนลู่ลมออก มันถอยไปครับ ทำไม่ได้แคบมาก เนี่ย
แป๊บเดียว
ไม่ได้นอนเหรอ
มันไม่ได้นอนกัน